สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะ วันนี้ เอมิก้านะคะจะพามาดูรถยอดฮิตรถที่ขายดีที่สุดนะคะของ เขาเรียกอะไรอะ ในรถรุ่นระดับเดียวกันเนาะที่เป็นตัว 7 ที่นั่งนะคะ ราคา 879,000 บาทสำหรับคันนี้นะ คันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะ Special Edition ซึ่งรุ่น Special Edition อย่างที่เอมิก้าเคยรีวิวให้ได้รับชมกันก็คือ จะเป็นตัวที่ ตัวแต่งนะคะมาจากโรงงานนั่นเองเนาะ อ่ะเดี๋ยววันนี้หลังจากที่ตกแต่งอุปกรณ์แล้วนะคะ มีความพิเศษยังไงแล้วก็ จะดูสวยหล่อขนาดไหน เดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดกันนี้ กันเลยเนาะคันนี้มีการติดสเกิร์ตนะคะสเกิร์ตตัด ทรงนี้ จะเป็นทรงที่ดีลกันกับทางโชว์รูมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไรเดอร์เนี่ยเขาจะมีตัวชุดหน้าหลายแบบนะคะ เราก็ ให้ลูกค้าเลือกได้หลายแบบหลายสไตล์ อันเนี้ยไม่ได้ fix นะ ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะอ่ะ ตัวเนี้ยติดสเกิร์ตเข้าไปแล้วนะคะ กระจังหน้าเนี่ยดำอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่เมก้าเคยรีวิวมันทำดำเงาตรงนี้มาจากโรงงานอยู่แล้ว โลโก้มีมาอยู่แล้วนะคะ คันนี้แต่งอะไรบ้าง คันนี้แค่ เพิ่มภายนอกก็คือเพิ่มตัวสเกิร์ตเข้ามา เพิ่มตัวสเกิร์ตเข้ามานะคะ อันนี้คือภายนอกที่เรามีการตกแต่ง นี่สเกิร์ตคลิปแดงตรงนี้ สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตจะมี4ชิ้น มีหน้ามีข้างแล้วก็มีหลัง คันนี้ตัดสี เขาเรียกอะไรสีบรอนซ์เนาะ ตัดสีบรอนซ์แล้วก็ ด้านท้ายก็จะเป็นตัวท่อเหลี่ยม เนี่ยค่ะ จริงๆทรงนี้ฮิตมากเลยนะเมก้าก็ชอบนะ เพราะว่าติดแล้วก็สวยนะ อันนี้สำหรับภายนอก เดี๋ยวดูภายในกันบ้างว่าเราติดตั้งอะไรเพิ่มไหม น่าจะเดิมๆนะ อันนี้คือเดิมๆนะ จอนี่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ภายในไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่าง จริงๆรุ่นนี้สวยอยู่แล้วไม่ต้อง แต่งภายในอะไรมากมายหรอกนะคะ เน้นไปที่โปรโมชั่นเรื่องดอกเบี้ย เรื่องส่วนลดดีกว่าเนาะลูกค้าเนาะใส่แค่ตัวสเกิร์ตก็หล่อละนะคะเพราะรถเราหล่ออยู่แล้วรถเราสวยอยู่แล้วนะคะอ่ะโอเคมิก้าฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับโปรโมชั่น Mitsubishi Xpander Special Edition นะคะ ออกรถแล้วก็รับรถภายในปีนี้นะคะ ฟรีชุดแต่งรอบคัน สนใจติดต่อเอเมก้ามา 063-625-9364 คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ